OS Caster รวมพลคนแคสเกม ยูฮู สวัสดีทุกท่านอยู่กับผมในเกม Stardew Valley เอ้ย ไม่ใช่ Grand Theft Auto V นะครับ ก็ วันนี้จะมาเล่นอะไรเลื่อยเปื่อยกันนิดหน่อยนะครับ โดยการใช้สูตรแน่นอนครับ โอเค ก็ เห็นเงินตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสูตรนะครับ ก็เป็น save 100% นั่นเองนะครับ แต่ก็ยังหลงเหลือ quest เล็กๆอยู่บ้างนะครับผม โอ้โอ้กระตุกนิดหน่อยนะฮะ อัดครั้งแรกเว้ย ปืน มีดามึง ไอ้เหี้ยปืนผิด เอ้า สัตว์ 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 เป็นบินเลยเอาหายไปเลยนะ เนอะเห็นอะไรปะ อ๋อด่าว่ากูคราซี่ นะครับ โอ้ย เชียร์ อ๋อเสียงเกมดังไหมบ้าง โอ้ โอ้เฮีย มาซะ
เชีย อ๋อเสียงเกมดังไหมบ้าง โอ้
โอ้เฮีย มาซะแบบไม่เหลือชิ้นดีเลยมึง อือหือ โอ้ยเฮีย ไม่ต้องถามว่าทำไมผมเล่นแต่แฟรงกินนะครับผมชอบแฟรงกินมากเลยไม่รู้ทำไมนะครับ ชอบต้องมาขับรถได้เนี่ยแหละ ใช้สูตรกันเลยนะครับเพราะ ลาวเยออัฟ ดาวหายไปแล้ว เรียบร้อยเลย ก็คือเหมือนทาง Rockstar เขาจะทำสูตรมาให้นะครับแต่สูตร ภาคนี้มีน้อยมากครับผม แล้วก็ตอนทำ mission เนี่ยสูตรจะใช้ไม่ติด
ส่วนโหมดออนไลน์ก็ไม่เกี่ยวกับโหมดในเรื่องเลยนะครับ อ่ะโดดมา โอเค ขั้นแรกเรามา วิ่งไวกันก่อนนะครับ Cat C H มีไปแล้วครับฟาสลัน แต่ก็ไม่ได้เท่า mod The Flash นะครับ แต่รู้สึกมันวิ่งไวอะดูดิ เหี้ยพี่โค้งด้วย ไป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 วิ่งไปวิ่งไปเดี๋ยวดู map แป๊บหนึ่งนะครับ
ยิ่งกว่าซุปเปอร์แมน บินไปฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยเท่อะ คือ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นสูตรภาคห้ามากนะมันรู้สึกเป็นอะไรที่โคตรสนุกอะ คือแต่ไม่ได้อยู่หน้าผาคือไม่มีร่มชูชีพให้อ่ะมันก็เลยอ่ะ มันต้องไปไกลๆจริงๆ
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar.
โอเคนะครับ ก็มาถึงพื้นกันแล้วแต่ ยังไม่ถึงจุดหมายของเรานะครับ ก็
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar.
โอ้โห คูน้ำมีคูน้ำด้วยนะ เฮ้ย นั่นมันอะไรอ่ะ กระต่ายน้อยคอยรัก ปั๊บ เชี่ยไม่ตายวะ โอ้โห เจอดีแน่ พี่ตูด พี่ตูด หลับไปแล้ว ผมเป็นคนรักสัตว์นะฮะ
รักปั๊บ เชี่ยไม่ตายวะ โอ้โห
รักจริงๆนะครับ ไม่ได้พูดเล่น นะ โคตรจะรักเลยสัตว์ โอ้เหี้ย ไอ้ กูจะซื้อบ้าน กูจะซื้อบ้าน What the fuck โคตรเก่าอ่ะ ขนาดบ้าน โอ้ คือมันพังมาแล้วนะฮะก็ทำอย่างอื่นต่อแล้วกัน จากหน่วย LS 5680 ตอนนี้เราได้รายงานข่าวเกี่ยวกับคุณที่จะออกเครื่องบิน ใน 5 4 3 2 1 ไปเลยครับคุณแฟรงกินไปเลย เอาขึ้นไงวะโอ้ขึ้นแล้ว คือผมเป็นคนขับ เครื่องบินได้เก่งนะในภาค 5 นะครับผม ไอ้เหี้ยโคตรเก่งเลย สัตว์มึงขับไปเลย มึงรออะไรมึงก็ขับไปสิ เนาะ อุ้ยเชี่ยรถโคตรเอ้ยรถเนี้ยขับยากดิ ป่ะ เชี่ย โชคดีนะที่ถือว่าอมตะยังอยู่นะ ทำไมคนจับรถอะไรไม่ได้เลยวะ <coughs> รถคันที่แล้ว ขับไปยังพลาด แถมมีสีเหลือง รถคันนี้ก็มีสีเหลืองเพราะฉะนั้น เราก็ไปกับสีเหลืองเพราะเราคือสายเหลืองนะฮะ แม่งกูพูดที่อะไรของกูเนี่ยพูดแม่งไม่รู้เรื่องเลย ไปฮะ มาเป็นสกายฟอร์นะฮะ เฮ้ยโอ้ยไม่จะเท่ โอ้โหสัตว์ อ๋อไม่อย่างเท่นะจุดนี้โอ้ยไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้ม ไม่ล้มนะไม่ล้ม <laughs> ล้มไปแล้วแต่เลือดไม่ออกแล้ววัวก็
เดดอาร์ช่วยแล้วครับ ก็ยังไม่เห็นกันใช่ไหมครับ ตอนแรกๆยังไม่ชัด มาดูตรงนี้กันฮะ เมื่อเราเล็งปืนนั่นแหละ ทุกอย่างจะช้าไปหมดเลยนะครับ ดูขนาดตอนเล็งสไนครับผม วัวมันกลัวครับก็สอยมาให้มันหน่อย ปับ เฮ้ยวัววิ่งวัววิ่งวัววิ่ง เดี๋ยวเราจะมาเล็งให้ถูกจุดกันนะ ปั๊บ ไปขึ้นรถกันดีกว่าเพื่อน
ปื๊ดเดี๋ยวขอนิดนึงฮะ floor after floor after นะฮะ ไปแล้วครับ Moon Gravity ครับ ใช้กับรถอื่นมันใช้ไม่ค่อยได้ฮะใช้กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันแบบ ประมาณนี้ฮะ <laughs> เยี่ยมโคตรเท่อะ อุ้ย อุ้ยชิต อู้ เหี้ยไปขำว่ะ โคตรชอบอ่ะนะฮะ ขับต่อเรื่อยๆอะ มันต้องเป็นพื้นที่ที่ชันลงมานะ ถึงจะแบบ มันยกได้แบบโคตรเท่อะเนาะ อ้าว fuck you มาแต่ไกลเลยมึง เหี้ย เป็นไง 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 เป็นกัน โอ้โห รอดแบบ ไม่ใส่ painkiller น่าจะไม่รอดนะฮะ สำหรับคนฝีมือห่วยในการขับรถ ไปละ ใส่ต่อเหมือนเดิม มันเป็น เขาเรียกว่า trick เว้ย trick ความสามารถส่วนตัว ปุ๊บ จะมาใส่อะไรกันตอนนี้หน่อยดีกว่า power up ไปแล้วฮะ ปุ๊บ เห็นด้านล่างไหมฮะ หลอดเหลืองๆ เต็มเปี่ยมเลยฮะ จะมาลองยกกันดูนะ จะได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า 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 ได้ไหม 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 เย้เค เออ เย่เย่กระต่าย กระต่าย อย่างสวยนะ ฉากเมื่อกี้ เหมือนกูกำลังพูดว่ากูทำอะไรของกูเนี่ย นะ เชื่อ มีเซลฟี่ปะ ปุ๊บ กูว่าน่าจะตกก่อนนะ อ๋อ เซลฟี่เป็นเครื่องบินนะ แชะ ถ่ายเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย ช่างมันเถอะครับ ถึงจะไม่ไกลแต่ก็เร็วกว่านะฮะ ไม่ปลอดภัยด้วย เอาทำไมหัวหลานวะมึง <laughs> ไม่มีรอยเหี้ยอะไรเลย หัวไปโดนอะไรมาครับพี่เหม่ง พี่เหม่งครับโดนอะไรมา <laughs> สับ นี่เขาดิ่งแบบลงตัวนะ แต่นี่เขาเรียกว่าสไปเดอร์แมน อ้าว ไปไหนแล้ววะ บินกลับเมืองเหรอ เออ ไม่ใช่ไงครับ อ้าว คราวนี้ทรงตัวไม่อยู่เลย ไปแล้ว ยิ่งกว่าสไตล์ <laughs> สัตว์ ดูไม่ท่าตกอ่ะ เหี้ยอย่างกับคนจมน้ำ <laughs> คือเสียงขำแม่งโรคจิตเลยสัตว์ เคยขำย้ายกูรู้นะ <laughs> มีงี้ด้วย โอ้แม่จ๋าไม่เอาแล้วมึงโดน สัตว์ เหี้ยจะถึงพื้นไหมเนี่ย โอ้ยเหี้ย รอด รอด
We gotta take a quick break.
You want your kids to be safe, so you
Man, you got off lucky, homie.
well, what are they going to do when they get attacked? Throw it at someone? Why not force the state to keep us all protected by arming every
ก็ One Punch Man ยังไง อยากเห็นใช่ปะล่ะครับ ดู ตบเมงฮะ นี่มันตบเมงครับ ชิงก่อนแป๊บนึงฮะ ชิงก่อน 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 นะฮะ ชิงไง ยังไง อุ้ย อุ้ย โอ้ย พอดีการทรงตัวของพี่แกไม่ค่อยจะดีนะ เอาใหม่ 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 ฮีโร่เจอกันสอนกันจากเธอฮีโร่อ่ะ โอเค ปิดละ ไป อุ้ย โอ้กรีดกรีดกรีดกันใหญ่ อุ้ย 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 วันพันแมนมา โอ้ กรีดกันใหญ่ โอ้โห ต่อยกลางถนนนี่มันน่ากลัวจริงๆไง อุ้ย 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 เหมือนจะไม่ใช่นะ เหมือนจะไม่ใช่วันพันแมนเลย เอาใหม่นะ ในเมื่อการเป็นฮีโร่มันลำบากนัก เราก็ต้องมาเป็นโจรกรรมที่ชื่อว่าไซตามอนนะ ดาวกันแล้วนะ เป็นไงล่ะครับ โอ้ พอดีง่วงนอนนะ และนี่ก็คือผลงานหลังจบกิจกรรม ตำรวจได้แห่หนีกันกลับ เพราะกลัววันพันแมนกันหัวหด ที่จริงต้องเรียกว่าวันพันแฟรงกินสินะ แม่มันช่างเป็นอะไรที่งดงามจริงๆไอ้เหี้ยแตกแล้วไปละ ก็สำหรับวันนี้ก็ GTA ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดอยากรับชมคลิปหน้าก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ หากชอบใจก็กดไลค์ให้หน่อยแล้วกันนะครับผม และถ้าอยากให้เพื่อนๆมาดูกันก็ กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปกับหนุ่มแฟรงกินหน้าพยองคนนี้นะครับ สวัสดีครับ
Yeah เปลี่ยนจากเหงื่อเป็นเลือดนองหมดเวลา innocent Rap for the no name flip rhyme no comment กว่าจะเป็น river rhyme กู no pain และ no gain ไม่มีใครจำถิ่นที่มา no AKA และ no name ยกเพียวถึงคออ่อนแต่ก็แดกยันสว่างอยากจะวัดเรื่องระดับอยู่ที่รามมันไม่ใช่ดาวที่บาร์ back S H W E P R R ยังคงลื่นหูเหมือนอุทานว่าดาดีดาโชว์พลังไม่โชว์ยำกู